วันนี้มาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจของวงการเกษตรสมัยใหม่ นั่นคือเรื่องของปุ๋ยอากาศหรือ Air Fertilizer ค่ะ คุณผู้ฟังทราบไหมคะ อากาศที่เราหายใจกันอยู่ทุกวันนี้ แท้จริงแล้ว มันคือคลังปุ๋ยที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะในบรรยากาศประกอบไปด้วยก๊าซไนโตรเจนถึง 78% และมีคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นสารตั้งต้นของมวลชีวภาพทั้งหมด แต่ทำไมเกษตรกรเราถึงยังต้องแบกรับภาระค่าปุ๋ยกระสอบละเป็นพันบาท วันนี้จะพาไปถอดรหัสเทคโนโลยีที่จะดึงทรัพยากรจากฟ้ามาใช้ประโยชน์ ตั้งแต่วิทยาศาสตร์ขั้นสูง ไปจนถึงภูมิปัญญาที่เราทำเองได้ค่ะ แต่ก่อนจะไปพูดถึงเครื่องจักรล้ำสมัย เราต้องย้อนกลับไปดูต้นแบบของปุ๋ยอากาศที่เก่าแก่ที่สุดก่อนนะคะ นั่นก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ ในอดีตเกษตรกรสังเกตเห็นว่าหลังพายุฝนฟ้าคะนอง พืชผลจะเขียวขจีผิดปกติ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือกลไกการผลิตปุ๋ยอากาศโดยธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า natural nitrogen fixation เมื่อเกิดฟ้าผ่า พลังงานมหาศาลจากอาร์คไฟฟ้าจะทำลายพันธะที่แข็งแกร่งของโมเลกุลไนโตรเจนในอากาศ ทำให้มันแตกตัวและทำปฏิกิริยากับออกซิเจน จนกลายเป็นไนโตรเจนออกไซด์ และเมื่อรวมตัวกับน้ำฝนก็จะตกลงมาสู่ดินในรูปของไนเตรต ซึ่งเป็นปุ๋ยที่พืชดูดซึมได้ทันที นี่คือต้นแบบของปุ๋ยอากาศที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ มนุษย์เราพยายามเลียนแบบกระบวนการนี้มาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 แล้วนะคะ ในปี 1903 นักวิทยาศาสตร์ชาวนอร์เวย์ได้ประดิษฐ์เครื่องมือที่สร้างอาร์คไฟฟ้าขนาดใหญ่ เพื่อตรึงไนโตรเจนจากอากาศโดยตรง ซึ่งใช้พลังงานสูงมาก และไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจค่ะ ต่อมาในปี 1913 ฟริตซ์ ฮาเบอร์ และคาร์ล บอช ได้คิดค้นกระบวนการฮาเบอร์บอช ใช้วิธีตรึงไนโตรเจนโดยใช้ก๊าซธรรมชาติและความดันสูง ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่า และกลายเป็นมาตรฐานการผลิตปุ๋ยยูเรียเม็ดและปุ๋ยเคมีที่เราใช้กันทั่วโลก แต่ในปัจจุบันเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่พยายามย่อส่วนโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านั้น ให้กลายเป็นนวัตกรรมที่เกษตรกรจับต้องได้ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่นวัตกรรมกลุ่มแรกค่ะ ซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำคัญของวงการวิจัยไทยเลยนะคะ นั่นคือเครื่องจักรผลิตปุ๋ยจากอากาศด้วยเทคโนโลยีพลาสมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หรือ มทส หลักการทำงานของเจ้าเครื่องนี้ไม่ได้ใช้กระบวนการเคมีที่ซับซ้อนแบบโรงงานปุ๋ย แต่ใช้เทคโนโลยีพลาสมาเย็น โดยใช้สนามไฟฟ้าความถี่สูง เพื่อเลียนแบบปรากฏการณ์ฟ้าผ่าในขนาดย่อส่วนค่ะ กระบวนการทำงานก็น่าสนใจมากนะคะ เครื่องจะดูดอากาศรอบตัวเข้าไป กระตุ้นด้วยพลาสมาจนโมเลกุลก๊าซแตกตัว แล้วรวมตัวใหม่เป็นไนตริกออกไซด์ จากนั้นเมื่อนำไปละลายน้ำในระบบควบแน่น ก็จะได้ออกมาเป็นกรดไนตริก หรือปุ๋ยน้ำไนเตรตที่มีความบริสุทธิ์สูงค่ะ แล้ววิธีนี้มันคุ้มหรือเปล่า จากข้อมูลระบุว่าแม้เครื่องก้นแบบจะมีราคาสูงหลักแสนบาท แต่ต้นทุนการผลิตต่อลิตรนั้นต่ำมากค่ะ เพราะวัตถุดิบคืออากาศกับน้ำ ส่วนต้นทุนหลักคือค่าไฟฟ้า ซึ่งตกอยู่ที่ประมาณ 20-50 สตางค์ต่อลิตรเท่านั้น สำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน คาดว่าจะคืนทุนได้ภายใน 2 ปีนะคะ แต่ก็ข้อควรระวัง น้ำปุ๋ยที่ได้จะมีฤทธิ์เป็นกรด จึงต้องปรับค่า pH หรือเจือจางให้เหมาะสมก่อนใช้กับพืชบางชนิด เพื่อป้องกันใบไหม้ และเครื่องนี้ผลิตได้แค่ไนโตรเจนเท่านั้น พืชยังต้องการฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมจากทางอื่นอยู่ ดังนั้นเกษตรกรยังต้องใช้ปุ๋ยตัวอื่นร่วมด้วย ไม่สามารถทดแทนได้ 100% ในทุกกรณีนะคะ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มปุ๋ยอากาศเชิงสรีรวิทยา กลุ่มนี้ไม่ได้ผลิตปุ๋ยออกมาเป็นน้ำเหมือนกลุ่มแรกนะคะ แต่เน้นจัดการกับภาคคาร์บอนค่ะ ปัญหาของเกษตรกรคือ การเพิ่มคาร์บอนให้พืชทำได้ยากกว่าการเพิ่มไนโตรเจน เพราะคาร์บอนได้จากการสังเคราะห์แสงเท่านั้น ปุ๋ยอากาศกลุ่มนี้จึงถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้พืชจับคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศได้ดีขึ้น หลักการของกลุ่มคือพยายามเพิ่มสัดส่วนคาร์บอนต่อไนโตรเจน เพื่อกระตุ้นให้พืชออกดอกและติดผลค่ะ หลายคนอาจสงสัย เขาเอาก๊าซคาร์บอนใส่ขวดมาฉีดพ่นหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะคะ การฉีดพ่นในที่โล่งแจ้งไม่สามารถเพิ่มก๊าซรอบใบพืชได้ แต่กลไกจริง ๆ คือการเป็นสารกระตุ้นชีวภาพ หรือ Biostimulant ที่ช่วยให้ปากใบเปิดได้กว้างขึ้นหรือนานขึ้นในช่วงที่มีแสง ทำให้พืชสามารถแลกเปลี่ยนก๊าซและรับคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากขึ้น และยังเพิ่มประสิทธิภาพคลอโรฟิลล์ทำให้กระบวนการสังเคราะห์แสงมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้มักใช้นาโนเทคโนโลยี ช่วยในการดูดซึมเข้าสู่เซลล์พืชได้ทันที โดยไม่ต้องรอการดูดซึมผ่านรากนะคะ ข้อมูลระบุว่าสามารถช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ 50-80% โดยเน้นทำให้ใบพืชตั้งตรง รับแสงได้ดี ลดการสะสมของโรค เหมาะสำหรับใช้เสริมร่วมกับปุ๋ยทางดิน ไม่ใช่ทดแทนทั้งหมดนะคะ หากไม่ใส่ปุ๋ยทางดินเลย พืชอาจดึงอาหารสะสมมาใช้จนหมด และทรุดโทรมได้ในระยะยาวค่ะ มาถึงกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 3 สำหรับสายทำเองและพึ่งพาตนเอง นั่นคือ ปุ๋ยหมักเติมอากาศและจุลินทรีย์ค่ะ รู้ไหมคะ จุลินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ดีที่สุด คือกลุ่มที่ชอบอากาศ การทำปุ๋ยหมักเติมอากาศ หรือวิศวกรรมแม่โจ้ จึงเน้นการกองปุ๋ยรูปสามเหลี่ยม รดน้ำให้ความชื้นอยู่ที่ 60%ทุกวัน เจาะช่องให้อากาศไหลเวียนเข้าไปในกองปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความร้อนสูง ซึ่งฆ่าเชื้อโรคและเมล็ดวัชพืชได้ กองปุ๋ยย่อยสลายเสร็จสิ้นภายใน 30-45 วัน โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยกลับกองค่ะ และอีกหนึ่งพระเอกที่เกษตรกรทำเองได้ง่ายๆ คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือ PSB ค่ะ เจ้าแบคทีเรียตัวนี้มีความสามารถพิเศษในการตรึงก๊าซไนโตรเจนจากอากาศ และใช้คาร์บอนไดออกไซด์โดยอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ สูตรทำเองง่ายมากๆนะคะ ใช้ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นตักส่วนผสมไข่ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงในขวดน้ำ 1.5 ลิตร เติมน้ำให้เกือบเต็ม เขย่าให้เข้ากัน แล้วนำขวดไปวางตากแดดจัดๆตลอดทั้งวัน ภายใน 2-4 สัปดาห์ น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม แสดงว่าเชื้อเดินเต็มที่พร้อมใช้งานแล้วค่ะ วิธีใช้ก็ผสมน้ำจุลินทรีย์ 100 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร นำไปฉีดพ่นหรือรดทางดิน ช่วยเพิ่มไนโตรเจน และย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้ค่ะ นี่คือปุ๋ยอากาศฉบับครัวเรือนที่ลงทุนน้อยที่สุดเลยนะคะ
จะเห็นได้ว่าปุ๋ยอากาศไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลยนะคะ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ที่มีรากฐานมายาวนาน
มีวิวัฒนาการที่จับต้องได้ ตั้งแต่ภูมิปัญญาการสังเกตฟ้าผ่าของคนโบราณ มาสู่นวัตกรรมพลาสมาขั้นสูงของมทส และผลิตภัณฑ์ชีวภาพในปัจจุบัน ถ้าคุณเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็ง การลงทุนเครื่องพลาสมา 3-5 แสนบาท เพื่อผลิตปุ๋ยไนเตรตเอง อาจเป็นทางออกในการลดต้นทุนระยะยาวค่ะ เพราะต้นทุนแปรผัน ซึ่งก็คือค่าไฟฟ้า ต่ำจนแทบเป็นศูนย์ หากใช้ร่วมกับโซลาร์เซลล์ เปลี่ยนชุมชนจากผู้ซื้อกลายเป็นผู้ผลิตปุ๋ยแทนนะคะ ถ้าคุณทำนาข้าวหรือพืชไร่แปลงใหญ่ การใช้สารกระตุ้นทางใบร่วมกับการลดปุ๋ยเคมี ช่วยลดต้นทุนรวมต่อไร่ได้นะคะ จากเดิมที่ต้นทุนค่าปุ๋ยนาข้าวอาจสูงถึง 1,000 ถึง 1,500 บาทต่อไร่ อาจลดเหลือ 500 ถึง 600 บาทต่อไร่ จึงช่วยเพิ่มผลกำไรได้ค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นเกษตรกรรายย่อย การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และปุ๋ยหมักเติมอากาศ คือวิธีที่ยั่งยืนและประหยัดที่สุด สามารถลดค่าปุ๋ยยูเรียได้จริง โดยเฉพาะในผักสวนครัวและนาข้าวอินทรีย์ สิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจนะคะ ปุ๋ยอากาศเน้นเสริมธาตุไนโตรเจนและคาร์บอน แต่พืชยังต้องการธาตุอาหารอื่นจากดิน ดังนั้นอย่าเพิ่งทิ้งการปรับปรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุควบคู่กันไปนะคะ การใช้ปุ๋ยอากาศต้องใช้ความสม่ำเสมอ เช่น ฉีดพ่นทุก 15 วัน ซึ่งต่างจากการหว่านปุ๋ยเม็ดที่ทำครั้งเดียวจบ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้แลกมาด้วยต้นทุนที่ลดลง และสุขภาพดินที่ดีขึ้นในระยะยาวค่ะ ในยุคที่ต้นทุนการผลิตพุ่งสูง และสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง การหันมามองอากาศรอบตัวในฐานะทรัพยากรที่ลอยอยู่เหนือหัวเรา และนำไปปรับใช้ให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุด อาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ความอยู่รอดของเกษตรกรไทยในอนาคตนะคะ พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ